ตะคริวกลางดึก สัญญาณเตือนสุขภาพที่ไม่ควรมองข้าม คุณเคยตื่นกลางดึกเพราะอาการตะคริวจนขยับตัวไม่ได้ไหม อาการนี้เกิดจากกล้ามเนื้อหดเกร็งแต่สาเหตุที่แท้จริงอาจมาจากปัญหาสุขภาพเช่นการขาดน้ำแร่ธาตุสำคัญ หรือความเสื่อมของระบบไหลเวียนเลือดโดยเฉพาะในผู้สูงวัยควรระมัดระวังเป็นพิเศษ อาการนี้ไม่ได้เป็นแค่ปัญหาชั่วคราวอาจชี้ถึงโรคเนื้อเยื่อเสื่อม โรคเบาหวาน หรือแม้แต่ความผิดปกติของระบบประสาทหากเกิดบ่อยเกินไป และนำมาซึ่งความเจ็บปวดอาจสะท้อนถึงร่างกายที่กำลังขอความช่วยเหลือตรวจสอบสัญญาณนี้ให้ดีไม่ควรมองข้าม เพื่อหลีกเลี่ยงตะคริวกลางดึกเริ่มจากดื่มน้ำให้เพียงพอทานอาหารที่มีแร่ธาตุแคลเซียม และแมกนีเซียมสูงเช่นนมผักใบเขียว และกล้วยนอกจากนี้ออกกำลังกายเบาๆอย่างการยืดกล้ามเนื้อก่อนนอนก็ช่วยได้อย่างมากลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูสิ หากคุณหรือคนที่คุณรักมีอาการตะคริวบ่อย โดยไม่ทราบสาเหตุอย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการสนใจร่างกายของตัวเองลงมือดูแลตั้งแต่วันนี้เพื่อความสุขและการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์ตะคริวกลางดึก สัญญาณเตือนสุขภาพที่ไม่ควรมองข้าม คุณเคยตื่นกลางดึกเพราะอาการตะคริวจนขยับตัวไม่ได้ไหม อาการนี้เกิดจากกล้ามเนื้อหดเกร็งแต่สาเหตุที่แท้จริงอาจมาจากปัญหาสุขภาพเช่นการขาดน้ำแร่ธาตุสำคัญ หรือความ